สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้คลิปเนี่ยจะเป็นการ recap นะครับ war ที่ผมไป war node มา ล่าสุดนะครับ ก็ จริงๆ war นี้เป็น war ที่สนุกมาก เพราะว่าคนเนี่ย พอๆกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลย น่าจะมีอะไรให้พูดถึงเยอะอยู่ครับ ก็ เกมนี้เนาะ เวลา war เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 5 โมงเย็นครับ ก็เตรียมตัวมา standby กันตอน 4 โมงกว่าๆแล้วก็ มีแผนนิดหน่อย มีการบีบแผนนิดหน่อยก่อนที่จะสู้เนาะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ดีกว่าไม่พูดเลยนะ แต่จริงๆแล้วถือว่า ถ้าโดยส่วนตัวผมอะสมมติถ้าเกิดว่าผมเป็น lead เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะขอเวลาหรือขอ take time จากทุกคนมากกว่านี้เพื่อที่จะบีบให้ชัดเจนกว่านี้นะ ต้องยอมรับว่า อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น แล้วก็communicate ของภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้น นะ ในการเป็นกิลกิลหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่ามันยากครับ การที่จะรวมคนมาได้เยอะขนาดนี้เนาะ ในขณะเดียวกันวันนี้ต้องยอมรับว่าคนเราน้อยกว่าเขานะหมายถึงว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้น้อยกว่าเขา ตอนนี้ผมเองอ่ะค่อนข้างสับสนเรื่องการกินอาหาร เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เตรียมอาหารมานะครับ จากที่ทุกคนกำลังดูด้วยกันนะ ตอนนี้คือผมเนี่ย ไม่มีอาหาร คือผมมีอาหารเดียวก็คืออาหารที่มันตีให้มันโดน อาหารที่มันตีใน PVP เนี่ยให้มันโดนนะครับ เสียงจะค่อนข้างเบาหน่อย โอ้ผมเพิ่มได้ไหมก็ น่าจะที่สุดแล้วนะ เสียงเกมเบาครับ แล้วก็ที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะมีการใช้สแกนเนาะ สแกนทางซ้าย กับกด tab ที่ tab แล้วเนี่ย target มันจะเปลี่ยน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 ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ แล้วก็สั่งละ ผมพยายามจะ space ตรงนี้เราโดนปั่นไปก่อนนะ จากที่เห็นนะโดนปั่นไปก่อน แนวหลังยิงได้ก็จริงแต่ว่า จริงๆมันต้องล้มไปทับฝั่งหน้าเว้ยคืออันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมเล่นผิดเว้ย เห็นปะ คือเราเล่นผิดเว้ย คือเราต้องกินไปฝั่งหน้าเขาให้ได้เว้ย คือเราเล่นผิดไว้อันเนี้ยเราเล่นผิดอันนี้หมายถึงว่าเราเนี่ยหมายถึงผมนะ อันนี้คือผมเล่นผิดแล้วแน่ๆแล้วก็มีคนที่เล่นผิดเล่นถูกแล้วผมจะไม่พูดถึงคนอื่นมากแล้วกันผมจะเน้นไปที่ตัวเองแล้วกันนะเพราะว่า ในวันนั้นน่ะต้องยอมรับว่าผมเองเนี่ยก็ เอางี้ดีกว่าณปัจจุบันอย่างเงี้ยณปัจจุบันเนี้ยผมเองก็มือใหม่แล้วกัน มือใหม่ที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่ามือใหม่เรื่องของการที่จะเข้าใจในเรื่องการวอแบบละเอียดต้องมีแนวคิดหรือ mindset ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมถือว่าใหม่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าพอมาเล่นเนี่ยก็เริ่มเข้าใจบ้างแล้ว นะครับ แต่สังเกตดีๆครับเมื่อกี้ อันนี้คือข้อมูลที่เรามีใช่ไหมข้อมูลของเราเนี่ย อันนี้คือผมน่าจะเช็คคนนะครับว่าคนเราประมาณไหน คนเรามาประมาณ40กว่าครับไม่ถึง50เท่าที่เห็นหรอกแต่ว่า ฝั่งเขามาเยอะกว่านะ จากที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเรารู้สึกเลยว่าเขาเยอะกว่าจริงๆครับ แต่ว่าเราก็มาเสริมเรื่อยๆ ผมไม่แน่ใจว่าพระประจำตีผมมาไหมเดี๋ยวผมขอต้องรอดูอีกทีอ๋อมา จริงๆผมมี mindset เสริมขึ้นมาใหม่แล้วนะอันนี้เราจะ ในหัวเราเนี่ยคือเราจะโดดลง mark 5ครับ เราโดดลง mark 5มาลุมแต่ว่าสุดท้ายเขาวิ่ง walk ใส่เห็นปะ พอวิ่ง walk เสร็จแม่งปั่นเลยโอ้โหช็อตนี้คือ ช็อตนี้ผมว่าเราเสียคนไปเยอะมากไว้กับการแค่ไอ้แคนยอนเนี่ยมันปั่นเนี่ย แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องยอมรับว่ารอบนี้เขาเล่นดีนะ ไฟเนี้ย
Find what you seek through the grace of godly blessing.
พ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราจะ warp ลงอ่ะแอบกดยากนิดนึงเว้ย คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องทำยังไงให้มันไวด้วยกว่านี้คือผมอยากไวกว่านี้นะ ไม่รู้สิรู้สึกว่าถ้าเกิดแล้วเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราควรจะไวกว่านี้ อันนี้ก็สั่ง regroup ที่ mark 2อีกอย่างหนึ่งอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่สั่งอ่ะเขาอาจจะไม่ได้สั่งละเอียดเช่น warp 1แล้วบินมา mark 2อะไรเงี้ยเขาจะให้เป็น feel แบบเฮ้ยถ้าเกิดพูดแล้วคือคุณต้องมี sense เกมนะคุณต้องมี sense ว่าถ้าเกิดเราพูดว่า mark 1 mark 2เนี่ยคือคุณต้องรู้แล้วคุณต้อง warp mark 1นึกออกป่ะ นาฬิกาปลุกนะดังซะ ก็ถือว่าเขาก็พยายามจะให้เรา regroup ให้ไวนั่นแหละ คือ ด้วยความที่กิลเนี้ย war พูด line up guild war เซตเนี้ยก็คือ ก็ถือว่ายังไงดีอะไม่ได้รู้จักกันอะเอาเป็นว่าต่างคนต่างมา เหมือนส่วนตัวผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้ไงแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยคือ ต่างมาแล้วก็ ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ด้วยพยายามเข้ามาเรียนรู้ ตอนนี้ก็รอครับ รอ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีตอนหนึ่ง ที่ผมพอจะจำได้แต่เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆ คือพยายามต้องบอกก่อนว่าหลังจากเมื่อกี้ที่เราเล่นไปอ่ะ อันนี้คือต้องบอกว่าเราเล่นเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเว้ย เพราะว่าหนึ่งคือ ง่ายเลยหมายถึงว่า ตอนนี้ในหัวเรารู้แล้วว่าเราเจออะไรเว้ยแต่ว่าเราแก้ไม่ได้เว้ย แก้ไม่ได้ ก็คือ ตอนเรา basic เราเล่น basic แผนถูกป่ะ
ตรง mark 4 mark 5มันมี combo บลอบั่นด้วยนะระวังกันด้วย
เห็นป่ะ อันนี้คือผมแจ้งแล้วว่า mark 4กับ mark 5เนี่ยถ้าเราลงไปเนี่ยมันจะโดนปั่น ซึ่งโดนแบบโดนแน่ๆ คือคิดไปแล้วว่าไงก็โดนแน่ๆ แต่จะแบบจะสามารถหยุดได้ไหมนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็การเล่นของผมอะผมยอมรับเลยว่าผมเล่นค่อนข้างที่จะมั่วนะอันนี้เขาบิงขึ้นมาปั่นใช่ป่ะช็อตเนี้ยแคนยอนมันบิงขึ้นมาปั่นอีกอะ โอ้โหคือมันแสบมากเว้ย คือถ้าเกิดว่าแคนยอนอะไม่ได้ทำแบบเนี้ย เราจะได้เปรียบเว้ย ปัญหาคือพอแคนยอนมันทำแบบเนี้ยมันสร้างความได้เปรียบให้กับ ทีมเขาเว้ยให้กับกิลเขา กูแตกนะรอบนี้ ก็คือบอกได้เลยว่า ในช่วงหลายๆรอบที่เล่นมาก็คือบอกได้เลยว่าตัวผมเองเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนอกจากคำพูดที่บอกว่า ถ้าเราลง mark ตรงนั้นจะโดนมันปั่นนะนั่นคือประโยชน์เดียวที่ผมคิดว่าผมมี <laughs> นั่นคือประโยชน์เดียวจริงๆ นะครับ รอบนี้เหมือนจะโดดไปเติมลองดูนะ ไม่แน่ใจว่าคือตอนนั้นน่ะมันไม่มีคำสั่งอะไร ก็เลยคิดว่าจะลองโดดเติมไปดู สุดท้ายโดดไปได้ มันก็น่าจะมีคนพูดว่าไอ้นี่มั่วไอ้นี่มันมั่ว แล้วกูก็แตกไปอีกรอบหนึ่ง เก่งจริงๆ เนี่ยครับ ต้องปรับกันอยู่ จริงๆเห็นอย่างนี้ก็คือใน Discord เนี่ยมีการคุยกันนะแต่ว่าผมไม่สามารถเอาเสียง
ส่วนตรง mark 5 เมื่อกี้ก็คือมันเซตไว้แล้วว่าถ้าคนลงอ่ะมันจะหลับ
ที่คุยมาเนี่ย
แล้วมันก็จะหมุนเลย มันมีทางแก้ไหมเปลี่ยนตำแหน่งไหมหรือว่าจำเป็นต้องตรงนั้นอีกที
ก็คือตรงเนี้ยอันเนี้ยคือผมเห็นแล้วว่าถ้ายังเล่นท่าเดิมอ่ะอันนี้คือผมเสนอเข้าไป ผมเสนอคนสั่งก็คือมอสซี่ ผมก็เลยเสนอเข้าไปว่าถ้าเราจะเปลี่ยนท่าเล่นไหมเพราะว่าถ้ายังเล่นท่าเดิมอยู่อ่ะมันจะเหมือนเดิม นึกออกไหม มันเป็นท่า basic ที่แบบ เหมือนมันแบบว่า เหมือนมันรู้แล้วว่ามันต้องเล่นยังไงอ่ะ คือต่อให้เราเล่นดียังไงอ่ะมันก็ยังมันจะรู้แล้วว่ามันจะแก้ยังไงเว้ย เพราะปัญหามันคืออยู่ที่ตัวปั่นนี่แหละ โดยในหัวตอนนั้นนะผมคิดว่าที่เราแพ้เพราะว่าตัวปั่นเว้ย ก็คือเราโดนไอ้แคนยอนเราโดนไอ้เวลี่กูดเนี่ยปั่นเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ย ตัวปั่นเลย คอสโบไอ้คอสโบมีดเนี่ยแสบจริงๆครับ ตอนนี้ก็แบบว่า เริ่มจะสงครามหลังจากที่เราแพ้เนี่ย เริ่มละมันเริ่มมาแบบเริ่มมาปั่นละเริ่มมาแบบกูสตีนละ ไอ้แคนยอนมันโดดตามมาเห็นปะ ผมช็อตมันได้ทีหนึ่งมันวิงวอล์กอีกละ เดี๋ยวรอบนี้มันน่าจะยังภาพเดิม เนี่ยหลับแล้วปั่นผมกระโดดหนีลงมาได้ พยายามฮิวตัวเองขึ้นมาก่อน พยายามยิง Flash Wave ช่วย เนี่ยได้ Flash Wave นะแต่ว่า damage ไม่พอ คือ แต่ที่เห็นก็น่าจะแพ้อีก fight หนึ่งครับ ตอนที่ผมเล่นผมบอกเลยว่าแม่งลำบากจริง อันนี้คือมันกดยากนะ คือที่เห็นกดมันเหมือนมันกดแล้วมันไม่โดนอ่ะ แต่ว่ามีเปลี่ยนแผนนิดนึง อันนี้พยายามจะ recap ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ตัวเองคิดตอนนั้นนะ ก็คือมีการเปลี่ยน position ครับ มีการเปลี่ยน position ในการที่จะเข้าไป ซึ่งดีครับ คือมันจะ อันนี้คือเห็นแล้วว่ากูมียาตอนนั้นผมมียาขวดใหญ่แต่ผมไม่หยิบมาใช้นี่คืออีกอย่างหนึ่งคือ ผมบอกเลยอันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเป็นสิ่งที่ผมจะต้องทำแล้วเหมือนกันก็คือ เรื่องการใช้คีย์ลัดนะครับมันสำคัญมากครับ คืออย่างเมื่อกี้สังเกตดีๆป่ะ การกดคีย์ลัดของผมไม่ว่าจะเป็นการฮิลหรืออะไรก็ตามแต่ ผมยังกดคีย์ลัดแบบ บางทีผมยังต้องเอานิ้วไปคลิกอะคือต้องลากเมาส์ไปคลิกทั้งที่ว่าถ้าเกิดเราสามารถ memory ได้ว่า ใช้ความเคยชินของเราอะในการที่จะแบบ กด skill นั้นอะแล้วเอาสิ่งที่โฟกัสไปโฟกัสอย่างอื่นอะน่าจะช่วยได้เยอะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมพูดได้นะก็คือเรา regroup ช้าเว้ย คือ ช้าจริง คือเหมือนกับคนอ่ะไม่เข้าใจว่าจะมาที่นี่ได้ยังไง ผมเปิดหน้า Inventory ค้างไว้บ่อยๆไม่ต้องแปลกใจนะครับคือผมพยายามคือผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะขี้ลังเลว่าเฮ้ยสรุปกูต้องกินอะไรวะ อาหารมันเป็นยังไงวะจะกินอาหารอันนี้ดีไหมจะเปลี่ยนอันนี้ไหม อะไรเงี้ยพยายามมองอยู่ แต่ว่า สุดท้ายก็เออไป ก็เบลอไป เอาเป็นว่ายังปรับตัวไม่ได้ยังทำความเข้าใจกับเกมได้ไม่ดีพอเหมือนกัน เนี่ยอันนี้คือเรา regroup ช้ามาก เหมือนเราหลงทางกันอะ แล้วดูจำนวนคนเราดิเห็นปะ กองขยิบอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราดูคนเขาดิ คนเขาเยอะกว่านะครับ ที่พยายามเอาเมาส์ไปชี้ดูว่าตรงนั้นมีเพื่อนเราหรือเปล่านะ ก็ไม่เห็นมี ก็เลยงงอยู่ว่าเพื่อนเรามีแค่นี้เหรอวะ ไอ้พวกนั้นก็เริ่มปั่นละมันเริ่มปั่นแล้วล่ะ นี่สุดท้ายมันรอไม่ได้ครับเราต้องเล่น อันนี้คือพยายามจะใช้ ผมพยายามจะโดดมุมด้านบน อันนี้มันตัวมันบั๊กหรืออะไรไม่รู้ไม่ได้เลย โอ้ชิบหายละช็อตนี้ผมไม่ได้เปิด PVP ก่อนแน่เลยวะ น่าจะใช่นะ เล่นมั่วครับ ผมบอกเลยเล่นมั่วจัดโอ้โดนผ่าตายฟรี เฮียช็อตนี้ก็คือไม่มีประโยชน์เลยอันนี้คือผมเล่นไม่ดีครับ เล่นยากครับ
Einon cherishes us all.
ผมบอกเลยว่ามันเล่นยากมากเว้ย เล่นยากจริง คือแม่งคิดอะง่ายเลยเว้ยวิธีคิด แต่พอเวลาลงมือทำจริงแม่งแบบ ผมว่าเกมนี้แม่งยากกว่าพวก FPS หรือว่า MOBA อะไรที่ผมเคยเล่นอีกอะ คือผมคิดว่าแม่ง การใช้ skill หรือว่าการใช้ option ต่างๆมันเยอะมากรวมถึงเรื่องของ position ด้วยนะผมว่ามันเล่นยากนะ หมายถึงว่าถ้าเราจะเล่นให้มันดีอะ แต่ถ้าแบบเล่นให้มันแบบซัวๆมั่วๆแต่ว่าแบบนัวๆแล้วแบบ พอมีผลพอได้ประโยชน์หน่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันทำไม่ยากหรอก แต่ว่าถ้าจะเล่นอย่างเข้าใจจริงๆเล่นแบบ ว่าเข้าใจและมีประโยชน์มากที่สุดอะผมว่า รอบนี้เปลี่ยนแท็กติกใหม่ครับไม่ลงแล้วครับ ไม่ลงให้นี่ละ แต่ผมก็ยังเล่นพลาดเหมือนผมยังยืนยันนะว่าการที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีเว้ย เนี่ยโอ้โหดูดิโอ้โหแล้วโดนล้วงโอ้โหอาหารเนี่ยเห็นปะ คือในทางกลับกันอ่ะผมว่าผมต้องโดดไปข้างหน้าไม่ใช่โดดมาข้างหลังเว้ย นึกออกปะ คือผมต้องโดดไปข้างหลังไหม หมายถึงว่าแบบต้องโดดไปข้างหลังที่ไม่ใช่มุมเนี้ย กูแตก
I know
ยาว
why you are here.
นั่นคือยังคงไม่มีประโยชน์อยู่นะจนถึงปัจจุบัน ผมว่า คลิปนี้นี่รีแคปมาด่าตัวเองแท้ แต่ดีครับสุดท้ายแล้วผมเล่นอะไรอย่างนี้ผมจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าผมเล่นได้ดีหรือผมจะเล่นไม่ดี คือ ไม่ต้องถึงมือคนอื่นด่ากูด่าได้เลยอ่ะกูด่าตัวเองได้เลย easy เป็นไงคือตอนเนี้ย มันทำให้คนในกลุ่มคนในกิลด์เราค่อนข้างเดือดแล้วเพราะว่ามันปากดีเห็นปะ เห็นไหมมันเริ่มพิมพ์แล้ว I recommend watch YouTube video to learn to play เป็นไง เป็นไง มันเริ่มแบบแซบแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะไปนอนละบอกมันจะไปนอนละ ปากแซบนะพวกมึงอ่ะ I will back after eating some food เนี่ย เห็นปะ เริ่มแซบนะ เห็นปะ เริ่มแซบเริ่มแซบ อีซง easy มาเต็ม แล้วเป็นแบบ easy รัวๆด้วยเป็นไง มา fight นี้ fight นึงครับ รอบนี้ผมเปลี่ยน position ตัวเองละเนี่ยผมคิดได้แล้วว่าผมต้องเข้าหลังเว้ย แล้วผมโดดหลังแบบหลังเลยเว้ย กูไม่สนแล้วว่ากูจะอยู่รอดไม่รอด รอบนี้กูขอนัววงใน คือมันกลายเป็นว่าถ้าเราไปอยู่ฝั่งลึกอะเราจะโดนเยอะเว้ย อันนี้คือผมเปลี่ยนแล้วกด guardian เลยเว้ย คือ กด guardian งัดแล้ว คือคิดว่ามีโอกาสเยอะที่สุดแล้วที่จะชนะครับ ยิงให้หมด ผมยังยอมรับนะว่าถึงจนช็อตเนี้ย คือ ก็ยังมั่วอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองแก้ดูว่าผมจะแก้ไงได้บ้าง เพราะตอนเนี้ย วิธีการเล่นของผมก็คือผมกด tab แล้วหา target แล้วก็ยิง แล้วก็พยายามดู target ที่เลือดน้อย แต่ยังไม่ได้ดูแบบ detail ตรงที่ว่า เราควรจะยิงใครอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราไม่ควรยิงแท้ง ถูกไหม เรา tab ไปเนี่ย เราเจอแท้งเนี่ย กูก็เอาคืนบ้างดิ easy ไปสัตว์นี่ไง
หนูเผลอลอยอะ หนูเผลอลอยตอนนับอยู่หนูก็ลอยไปไหนก็ไม่รู้
พี่กำลังเดือดเลย ปากดี
อุ้ย เสียงหนูเข้าไมค์มานิดนึงด้วยนะ เสียงแฟนที่เข้าไมค์มานิดนึงด้วยแต่ว่ามันแต่ฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรนะ เอาละแล้วรอบนี้เขาโดดใส่เราครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันครับเพราะว่า เราจะเล่นได้ก่อนไง โอ้ยแต่เหมือนเดิมเลยวะ สุดท้ายถ้าเราไม่ไปข้างหน้าเราจะโดนทับแบบนี้เว้ยเพราะว่า point คือมันจะลงมาเคลียร์เราเว้ย เราไม่มีหน้าไม้ปั่นอย่างเขาไงหน้าไม้มันเป็นตัวที่แบบว่าไอ้นี่ได้ใช่ปะล่ะเคาน์เตอร์ได้แต่ว่าอันน
คนี้ตายรีบเติมเลย
วนกลับมาผมก็ยังเล่นพลาดนะ อันนี้คือผมพลาดนะ
คนตายรีบเติมคนตายรีบเติม
เนี่ยแล้วอันนี้คือผมไม่รู้หรอกแต่ว่า ผมพยายามใช้คำว่ากระตุ้นแล้วกันก็คือเขาบอกว่า คือจริงๆอะถ้าตายแบบนี้มันต้องรีบเติม ใช่เพราะว่า จากที่ผมเห็นอยู่คือในไฟท์มีชนะแล้วเขาเปิด gate คิวเราเปิด gate มาเนี่ยแสดงว่า ถือว่าคุมสถานการณ์เกือบจะได้ละ แล้วคราวนี้มาก็ต้องรีบอาละวาดเลยคราวนี้มีอะไรมาใส่ให้หมด แต่เราไม่มีการที่จะรอบนี้แต่อีกรอบนึงครับ คราวนี้คือมันจะนัวกันแบบนี้ใส่กันละ แต่ว่าเรา ต้องพยายามเล่นในโซนพื้นที่ให้ชนะนะ อ่ะ summon gate จะเป็นตัว regroup ที่ทำให้เราไวขึ้นครับ เติมได้ไวขึ้นในขณะเดียวกันเขาก็ทำนะแต่ว่า ไอ้ summon gate เนี่ยถ้าวางผิด position เนี่ยเพื่อนจะ regroup ช้ามากครับ มันเหมือนอยู่ที่ว่าใคร plan มาแล้วว่าไอหิน warp เกิดเนี่ยหินที่ warp กลับมาที่เนี่ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ โอ้โหนี่เล่นมั่วมากเลยวะ บอกตามตรงเล่นมั่วมากเลย ส skill แบบ เหมือนกดไปเรื่อยอะ จริงๆนะ แต่ตอนนี้คือภาพรวมคือเราหนาตากว่าเยอะแล้วครับ เขามั่วแล้วตอนนี้ เนี่ยผมก็ยังทำของไม่สุดไหม mana regen ผมแม่งน้อยไปเลย ถ้าใช้ skill เยอะๆแล้ว mana ไม่พอ นี่กดทุกอย่างอะนะ ไม่ได้กดได้แล้ว นี่เบิ่มมันซะ เนี่ยแหละ ก็ ถือว่า ดีมากนะ นี่ปล่อยไก่หนึ่งช็อตละก็คือเมื่อกี้ผมดื่มนมเว้ย ผมดื่มนมเพื่อเพิ่ม mana เว้ย แต่สุดท้ายไอ้ buff ตัวนมอ่ะ มันไปทับกับไอ้ buff อาวุธ มัวแต่พิมพ์ แม่ง ตาย ช็อตที่เขาเร่งครับเขาเร่ง position มาเพราะว่ามันมีเวลาอยู่9วิแล้วคือเขาเร่งมาแล้ว มันไม่พร้อม แล้วรอบนี้ผมเล่นฉีกอะไรปะ รอบนี้คือเขายัดเข้ากลางในเว้ยแล้วผมฉีกออกขวาอ้อมมาปะ ไม่ทันละ บอกเลยว่า ปากดีจัด แล้วเจอกับ ช็อตนี้ ไม่ต้องห่วงครับ เราไม่ได้ปากดีก่อน เหวอแดกอะ สะใจนะ ตอนที่ชนะได้สะใจสะใจ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น war scale เนี้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเปิดเสียงคนสั่งด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวผม ขอก่อนจะคือผมเอาจริงๆนะคือด้วยความที่มันมี scout มีอะไรเงี้ยมันทำว่า ถ้าเกิดผมอัดเป็นคอนเทนต์อ่ะผมว่ามันน่าจะนี่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วย้อนหลังได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำมาให้มันดีกว่านี้นะถ้าใครอยากจะดูคลิปอะไรแบบนี้นะก็ลองคอมเมนต์กันดูครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ บอกตามตรงนะไม่ได้หาง่ายๆแล้วก็ ผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ take time มาพอสมควรเหมือนกัน กับการที่จะ เล่นในส่วนของอีเวนต์นี้นะ ซึ่งณเวลาเนี้ยผมค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นช่วงที่ หาประสบการณ์แล้วกัน หาประสบการณ์หลายๆอย่างค้นหาว่าตัวเองชอบเล่นเกมอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้ก็คือมาเล่นเกมเนี้ยซึ่ง บอกตามตรงไม่ถนัดไม่เก่ง เน้นหาความรู้แล้วก็ พยายามแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ เน้นหาความรู้ของเกมอะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ มีอะไรก็พยายามจะลองเล่นไปเว้ยซึ่งมันสนุกมากผมบอกว่าสนุกจริงๆไม่เชื่อ ลองเล่นดูครับ ผมจะลองเวลาผมเล่นอะผมจะค่อยๆลองค่อยๆลอง take time ดูแล้ว ผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ สำหรับผมณเวลานี้ที่ได้ลองอะไรใหม่ๆปกติเล่นแต่เกม FPS ไง เนี่ยอะไรแล้วเล่น Valo เล่นอะไรเล่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกอีกหนึ่งเกมเหมือนกัน โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับมาแชร์มา recap ดูนะครับสรุปให้เลยว่าผมเล่นไม่ดี นะครับเพื่อนเล่นดีแล้วก็ ชนะได้เพราะเพื่อน ส่วนผมนั้นก็เป็นกิกี้นะครับ เกาะเข้าไป นะแต่ว่า จะพยายามพัฒนาและเดี๋ยวเรามาดูว่าในคลิปถัดไปในการบอลเนี่ยเราจะพัฒนาแค่ไหน โอเคป่ะ สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรแล้วแหบขอตัวลาไปพักแล้วนะครับใครที่อยากจะดูไลฟ์สดสามารถไปดูได้ในทวิตนะช่อง DejavuShot นะครับ แล้วก็ใน YouTube ก็อาจจะมีแต่ไม่บ่อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ